สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเรนอีกแล้วนะคะ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้เนาะครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายบทนะคะ เรื่องจำนวนนับ 11 ถึง 20 เนาะเป็นแบบทดสอบท้ายบทของบทที่ 4 นะคะ เรื่องจำนวนนับ 11 ถึง 20 นะคะ เราไปดูนะคะแบบทดสอบท้ายบทมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะครูจะมีตัวอย่างการทำนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดคณิตศาสตร์ขึ้นมาแล้วเขียนวันที่นะคะ คัดเลขไทย 1 ถึง 10 แล้วก็เลขฮินดูอาราบิก 1 ถึง 10 เสร็จแล้วขีดเส้นใต้นะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างการเขียนวันที่นะคะ นักเรียนก็เขียนวันอังคารที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนเว้น 1 บรรทัดนะคะ คัดเลขไทย 1 ถึง 10 แล้วก็เว้นอีก 1 บรรทัด คัดเลขฮินดูอาราบิก 1 ถึง 10 นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนขีดเส้นใต้นะคะ โดยเว้น 1 บรรทัดแล้วขีดเส้นใต้โดยใช้ไม้บรรทัดนะคะ จะได้สวยงามเนาะเมื่อเราขีดเส้นใต้ขั้นเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็เขียนหัวข้อว่าแบบทดสอบบทที่ 4 นะคะ เขียนหัวข้อด้วยว่าเป็นแบบทดสอบบทที่ 4 เนาะ แบบทดสอบบทที่ 4 นะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ แล้วให้นักเรียนนะคะ เขียนเลขหรือว่าจำนวนข้อไว้เนาะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ นักเรียนก็จะเห็นเส้นสีแดงนะคะ ให้นักเรียนเขียนจำนวนข้อนะคะ ฝั่งซ้ายมือเนาะ ตามตัวอย่างเลยนะคะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ถ้าใครที่เขียนเหมือนครูเลยนะคะ จะเหลืออีก 2 ข้อที่มันไม่พอเนาะ ให้นักเรียนนะคะ มาเขียนนะคะ ตรงฝั่งขวามือของเราเนาะ เว้นระยะนะคะ ให้นักเรียนเว้นระยะไว้เขียนคำตอบนะคะ ก ข ค ด้วยนะคะ แบบทดสอบนี้นะคะ ครูจะอ่านข้อสอบให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วให้นักเรียนเขียนคำตอบที่ถูกต้องลงไปนะคะ ถ้าคำตอบหรือว่าตัวเลือกกอไก่ถูกนะคะ นักเรียนก็เขียนแค่กอไก่ หรือถ้าคำตอบขอไข่ถูกนะคะ นักเรียนก็เขียนขอไข่ หรือคำตอบคอควายถูกนะคะ นักเรียนก็เขียนคอควายนะคะ เลือกเขียนคำตอบเพียงข้อเดียวนะคะ จะกอไก่ ขอไข่ หรือคอควายนะคะ ข้อไหนถูกให้นักเรียนเขียนตัวเลือกข้อนั้นลงไปนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อเนาะ ให้นักเรียนเขียนตามตัวอย่างเลยนะคะ ต่อไปเราจะไปดูแบบทดสอบบทที่ 4 ข้อที่ 1 กันนะคะ แบบทดสอบนะคะ ข้อที่1เนาะ ข้อนี้นะคะ นักเรียนก็ดูรูปภาพนะคะ เป็นรูปภาพเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายนะคะ ให้เราสังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถามข้อที่1ครูจะอ่าน คำถามให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วนับจำนวนนะคะ ให้ตรงกับคำตอบหรือว่าตัวเลือกที่เขาให้มานะคะ ระหว่างกอไก่ ขอไข่ หรือคอควาย คำตอบไหนถูกนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงไปนะคะ ถ้าข้อที่1กอไก่ถูก นักเรียนก็เขียนกอไก่ ถ้าขอไข่ถูก นักเรียนก็เขียนแค่ขอไข่ หรือถ้าคอควายถูก นักเรียนก็เขียนแค่คอควายนะคะ เรามาดูคำถามข้อที่1ถามว่า ข้อใดแสดงจำนวนนักเรียนที่วิ่งเล่นในสนามได้ถูกต้อง นักเรียนก็ดูจำนวนรูปภาพนะคะ ว่าตรงกับตัวเลือกข้อใดกอไก่ นักเรียนก็ดูว่ารูปภาพตรงกับจำนวนของกอไก่หรือไม่นะคะ ถ้ากอไก่ถูกก็เขียนกอไก่ หรือขอไข่ นักเรียนก็ดูนะคะ รูปภาพว่าตรงกับคำตอบขอไข่หรือไม่นะคะ หรือคอควายนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องเขียนลงไปในสมุดของเราในข้อที่1นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่2กับข้อที่3เนาะ เรามาดูข้อที่2กันก่อนนะคะ ข้อที่2คำถามถามว่า ข้อใดแสดงจำนวนผีเสื้อได้ถูกต้อง ข้อใดแสดงจำนวนผีเสื้อได้ถูกต้อง กอไก่ นักเรียนก็ดูรูปภาพนะคะว่า กอไก่นะคะ แสดงจำนวนของผีเสื้อนะคะ ที่อยู่ในกรอบ10เนาะ นักเรียนนับจำนวนนะคะ ว่ากรอบ10แทนจำนวนของผีเสื้อนะคะ ให้นักเรียนไปดูรูปภาพนะคะ แล้วไปนับจำนวนผีเสื้อแล้วมาเลือกคำตอบนะคะ ระหว่างกอไก่ ขอไข่ หรือคอควายนะคะ นักเรียนก็นับจำนวนของผีเสื้อ แล้วมาดูว่าข้อใดแสดงจำนวนผีเสื้อได้ถูกต้องนะคะ ระหว่างกอไก่ ถ้ากอไก่ถูกเขียนกอไก่ลงไป ถ้าขอไข่ถูกก็เขียนขอไข่ หรือถ้าคอควายถูกก็เขียนคอควายนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 เขาถามว่า ข้อใดเขียนตัวเลขไทยและตัวเลขฮินดูอาราบิกของจำนวนดอกไม้ได้ถูกต้อง กอไก่ 13 กับ 13 นักเรียนก็ดูซิว่ากอไก่นะคะ เขียนตัวเลขไทยและฮินดูอาราบิกนะคะ หรือขอไข่นะคะ เขียนจำนวน 13 ตัวเลขไทยและตัวเลขฮินดูอาราบิก หรือคอควายนะคะ เขียนตัวเลขไทย และตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ นักเรียนก็ดูว่าข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ที่เขียนตัวเลขไทยและตัวเลขฮินดูอาราบิกของจำนวนดอกไม้นะคะ นักเรียนก็ไปนับจำนวนของดอกไม้เนาะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 คำถามเขาถามว่า ภาพในข้อใดแสดงจำนวน 16 นะคะ ภาพในข้อใดแสดงจำนวน 16 ระหว่างกอไก่ หรือขอไข่ หรือคอควายนะคะ คำตอบข้อไหนนะคะ เขียนจำนวนแสดงจำนวนของ 16 ได้ถูกต้องนะคะ ถ้ากอไก่ถูกนะคะ นักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปคือกอไก่ ถ้าขอไข่ถูกก็เขียนขอไข่ หรือคอควายถูกก็เขียนคำตอบคือคอควายนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 ถามว่า เขียน 17 ในรูปกระจายได้อย่างไรนะคะ เขียน 17 ในรูปกระจายได้อย่างไร ระหว่างกอไก่ 17 เท่ากับ 10 บวก 7 ขอไข่ 17 เท่ากับ 9 บวก 7 คอควาย 17 เท่ากับ 11 บวก 6 การเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ นักเรียนลองนึกดูซิว่า การเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ ก็คือการเขียนจำนวนของค่า ในเลขของแต่ละหลักนะคะ ระหว่าง 17 เนาะ 17 นักเรียนก็ดูสิว่าถ้าจะเขียนในรูปกระจายเขียนออกมาได้อย่างไรนะคะ ถ้ากอไก่ถูกก็เขียนคำตอบกอไก่ ถ้าขอไข่ถูกก็เขียนคำตอบขอไข่ หรือคอควายถูกก็เขียนคำตอบคอควายนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ถามว่าข้อใดเป็นส่วนย่อยของจำนวน 15 ข้อใดเป็นส่วนย่อยของจำนวน 15 กอไก่ 6 กับ 7 ขอไข่ 6 กับ 8 คอควาย 6 กับ 9 เลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวนะคะ ข้อที่ 6 เนาะ ถ้ากอไก่ถูกก็เขียนคำตอบกอไก่ ขอไข่ถูกก็เขียนขอไข่ คอควายถูกก็เขียนคอควายนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ ข้อที่ 7 เขาให้เส้นจำนวนมาใช่ไหมคะ เป็นเส้นจำนวนตั้งแต่ 0 ถึง 20 นะคะ คำถามข้อนี้ถามว่า ข้อใดใช้เครื่องหมายเปรียบเทียบจำนวนจากเส้นจำนวนได้ถูกต้อง นักเรียนก็ดูจำนวนที่เขากำหนดมาให้นะคะ แล้วเป็นการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เครื่องหมายนะคะ กอไก่ 11 เครื่องหมายปากมันอ้าไปทางซ้ายมือนะคะ มันแทนด้วยเครื่องหมายอะไรนะคะ 11 นะจุดจุดจุด 17อันนี้นักเรียนต้องนึกย้อนกลับไปนะคะว่าเครื่องหมายมากกว่าปากมันอ้าไปทางไหน หรือเครื่องหมายน้อยกว่าปากมันอ้าไปทางไหนนะคะ เป็นการเปรียบเทียบจำนวนจากเส้นจำนวนนะคะ หรือขอไข่ 14 จุดจุดจุด อันนี้เครื่องหมายอะไรนะคะ กับ 11 หรือคอควายนะคะ 18 จุดจุดจุด เครื่องหมายระหว่าง 17 นะคะ นักเรียนก็ดูซิว่าข้อใดใช้เครื่องหมายเปรียบเทียบจำนวนนะคะ จากเส้นจำนวนได้ถูกต้องเนาะต่อไปนะคะ ข้อที่ 8 อันนี้นะคะ เขามีรูปภาพมาให้เราดูนะคะ ให้เราสังเกตภาพและตอบคำถามข้อที่ 8 ถึง 10 นะคะ อันนี้เราดูรูปภาพแล้วไปใช้ตอบคำถามข้อที่ 8 ถึงข้อที่ 10 นะคะ เรามาดูข้อที่ 8 ก่อนนะคะ ข้อที่ 8 คำถามเขาถามว่าสิ่งใดในร้านขายของมีจำนวนน้อยที่สุด นักเรียนก็ดูรูปภาพนะคะ ด้านบนเนาะ เขามีสิ่งของที่ขายในร้านขายของนะคะ ข้อ 8 ถามว่าสิ่งใดในร้านขายของมีจำนวนน้อยที่สุด กอไก่ ยางลบ ขอไข่ ดินสอ คอควาย ไม้บรรทัด นักเรียนก็ดูรูปภาพนะคะว่าสิ่งของที่ขายในร้านขายของ อันไหนที่มีจำนวนน้อยที่สุดนะคะ ให้เลือกคำตอบแล้วเขียนลงไปในสมุดของเรานะคะ ถ้ากอไก่ถูกก็เขียนกอไก่ ถ้าขอไข่ถูกก็เขียนขอไข่ หรือคอควายถูกก็เขียนคอควาย ต่อไปนะคะ ข้อที่ 9 กับข้อที่ 10 เรามาดูข้อ 9 กันก่อนนะคะ ข้อที่ 9 โจทย์ถามว่า สิ่งใดในร้านขายของมีจำนวนมากที่สุด กอไก่ ยางลบ ขอไข่ ไม้บรรทัด คอควาย กบเหลาดินสอ นักเรียนดูรูปภาพนะคะ และเปรียบเทียบจำนวนสิ่งของที่มีจำนวนมากที่สุดนะคะ ก็ดูซิว่า รูปภาพไหนมีจำนวนมากที่สุดนะคะ ตัวเลือกกอไก่ก็คือยางลบ ขอไข่ ไม้บรรทัด คอควาย กบเหลาดินสอ เลือกคำตอบที่ถูกต้องเขียนลงไปในสมุดของเราเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 10 ข้อนี้นะคะคำถามถามว่า ข้อใดเรียงจำนวนสิ่งของในร้านค้าจากน้อยไปมากได้ถูกต้อง ข้อใดเรียงจำนวนสิ่งของในร้านค้าจากน้อยไปมากได้ถูกต้อง กอไก่ เรียงจากดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด กบเหลาดินสอ ขอไข่ ยางลบ ไม้บรรทัด ดินสอ กบเหลาดินสอ คอควาย ไม้บรรทัด ยางลบ ดินสอ กบเหลาดินสอ นักเรียนก็ดูรูปภาพนะคะ แล้วเรียงจำนวนจากน้อยไปมากเนาะ ดูว่าสิ่งของในร้านค้านะคะ อันไหนนะคะที่เรียงหรือคำตอบข้อไหนนะคะที่เรียงจำนวนนะคะ บอกชื่อของสิ่งของจากน้อยไปมากได้ถูกต้องนะคะ ระหว่างกอไก่ ขอไข่ หรือคอควายนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องเขียนไปลงในสมุดของเราเลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบทดสอบท้ายบทของบทที่ 4 นะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบลงในสมุดของเราเนาะใครที่เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายภาพนิ่งคู่กับงาน ให้ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวครูได้เลยนะคะสำหรับแบบทดสอบบทที่ 4 เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ